ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะที่มีเด็กชาติพันธุ์เข้ามาเรียนในจังหวัดอ่างทองนะคะ ปัจจุบันชุมชนป่าโมกก็ยังให้โอกาสทางการศึกษากับนักเรียนที่อาศัยอยู่ตามจังหวัดชายแดน และนั่นทำให้หลายคนมีโอกาสได้เริ่มต้นชีวิตใหม่เพราะการศึกษาค่ะ ส่วนคุณผู้ชมติดตามกันต่อเนื่องอีกตอนหนึ่งนะคะ วันพรุ่งนี้เดี๋ยวเราขยายกันต่อค่ะ
ค่ะซึ่งนอกจากจะมีปัญหาของเด็ก 126 คนที่ถูกผลักดันกลับประเทศแล้วนะคะวันนี้ยังมีวงเสวนาที่หลายภาคส่วนมาพูดคุยถึงปัญหาการคุ้มครองสิทธิ์ของเด็กไร้สัญชาติมีบางเสียงที่สะท้อนบอกว่าถ้าไม่เร่งแก้ปัญหาอย่างจริงจังไทยเองจะเป็นผู้ได้รับผลกระทบค่ะ วันนี้หลายภาคส่วนร่วมจัดวงเสวนาเรื่องเด็กเคลื่อนย้ายจากชายแดนตะวันตกการเข้าถึงสิทธิในการศึกษาและการคุ้มครองเด็กเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงรายนะคะ ผู้ร่วมเสวนานั้นมองว่ามีหลายปัจจัยค่ะที่ทำให้เด็กเคลื่อนย้ายเข้ามาเช่นการขาดแคลนแรงงานจำนวนมากของไทยที่เลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องมีเด็กเหล่านี้ตามกลุ่มแรงงานเข้ามา แล้วก็มีบางส่วนเคลื่อนย้ายมาจากสถานการณ์การสู้รบนะคะโดยเฉพาะทางด้านจังหวัดตากและแม่ฮ่องสอนหากเด็กเหล่านี้ไม่ได้รับการศึกษาก็จะกลายเป็นแรงงานไร้ฝีมือเสี่ยงที่จะเข้าสู่การทำงานผิดกฎหมายค่ะ
จะเห็นว่า เด็กกลุ่มนี้ที่ทะลักเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่ก็อยู่ในตะเข็บชายแดนทั้งนั้นเลยนะครับ เชียงใหม่ก็ตั้งแต่แม่อายฝางชัยปราการเวียงแหงไปถึงแม่แตงทรงงูนุนก็จะเยอะเพราะมันติดตะเข็บชายแดนก็จะมีการเคลื่อนย้ายฝางก็เป็นอำเภอหนึ่งที่มีกลุ่มประชากรที่ กลุ่มนี้เยอะมากพอสมควรนะครับเยอะกว่าอำเภออื่นในละแวกใกล้เคียงเพราะเป็นพื้นที่เศรษฐกิจทางเกษตรนะ ภาคเกษตรอุตสาหกรรมเกษตรเยอะมากครับดังนั้นผมว่าแนวโน้มของเด็กกลุ่มนี้ก็จะมาขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกปี
สำหรับปัญหาเด็กในศูนย์พักพิงชั่วคราวผู้หนีภัยความไม่สงบในจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ยังมีเด็กกว่าพันคนที่ไม่ได้เรียนหนังสือ บางคนเคยเรียนในเมียนมามาแล้ว แต่พอหนีภัยเข้ามากลับไม่ได้เรียนต่อ ก็ยังไม่นับปัญหาเรื่องสุขภาพ ที่การช่วยเหลือยังมีข้อจำกัดเกี่ยวกับระเบียบราชการค่ะ
อาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของการเข้าพื้นที่บ้างอาจจะต้องมีการประสานกับทางหน่วยงานรัฐเนาะแต่ว่าในการเข้าไปพื้นที่เราทำงานอย่างเต็มรูปแบบเนี่ยมันก็ยังเป็นข้อจำกัดอยู่ค่ะคิดว่าในอนาคต รัฐเองก็อาจจะต้องเปิดโอกาสให้กับหน่วยงานเนาะที่มีทรัพยากรมีศักยภาพในการทำงานตรงนี้เข้าไปช่วยเหลือเด็กๆตรงนั้นเนาะค่ะ
ข้อมูลที่ได้จากการเสวนาในวันนี้นะคะอดีตสมาชิกวุฒิสภานางเตือนใจดีเทศบอกว่าจะนำไปเป็นข้อเสนอเชิงนโยบายระดับชาติระดับอาเซียนนำไปสู่การปฏิบัติและการกำหนดนโยบายให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันค่ะ